พี่น้องเรามาทำแกงข่าไก่นะคะทำน้ำน้ำแกงเอาไว้ค่ะพี่น้อง ใส่ตะไคร้หัวข่าใบมะกรูดลงไปจ้ะแล้วก็ กะทิเนาะ กะทิอร่อยดีค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปจ้ะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากพี่น้องใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลไปสองช้อนนะคะแล้วก็รสดี รสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็เกลือค่ะ ปล่อยเขาเดือดนะคะพี่น้องแล้วก็ชิมว่ามันรสชาติยังไง แล้วเราก็จะมีพริกเผาด้วยนะคะเราจะใส่พริกเผาลงไป เพิ่มสีสันสักนิดสักหน่อยนะคะเพิ่มความหอมของมันนะ นี่ค่ะทุกคนใส่ไม่เยอะค่ะ มันไม่เผ็ดนะคะเนาะมันเป็น มันเป็นเผ็ดแบบกลางๆนะคะ ใส่ลงไปนิดนึง รอให้เขาเดือดแล้วเราค่อยชิมรสชาติว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ อืมค่ะพี่น้อง เดือดแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนาะก็ชิมรสเอา จะออกเค็มๆหวานๆเค็มๆสักหน่อยนะคะ ใส่เกลือเพิ่ม แล้วเราก็จะปิดไฟนะคะปิดไฟแล้วก็บีบบักนาว บีบบักนาวลงไปจ้า นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน อืม ต้มข่าไก่